เราก็คุยกันว่าเราก็อยากให้มันจบไม่ได้อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อหรือว่าไปกันแบบไปกันไกลอะไรเงี้ย มูลค่าที่ได้มาแล้วก็ประมาณ ล้านแปดกว่า เหลือเก้าแสนครับ จะต้องลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแจ้งไว้ก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องของอายุความนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตกลงกันแล้วนะครับทางหน่วยก็จะทยอยจ่ายคืน ซึ่งถ้าจ่ายคืนเนี่ยเราก็คงไม่ดำเนินคดีอะไรต่อแล้วก็ในเรื่องของข่าวลือทุกอย่างที่เราได้ยินมาอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เรามีการบันทึกถ่ายคลิปแล้วทางคุณหนุ่ยก็ยินยอมที่จะให้เราโพสต์คลิปแล้วก็ส่งให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เราก็เคลียร์กันจบแล้วคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าหนุ่ยเนี่ยก็คือเอาจริงๆก็เป็นน้องนะครับเป็น sound engineer ของหลายๆคนนะครับ ซึ่งตอนที่เราตกลงที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตกันเนี่ยเราก็คุยกันด้วยวาจานะครับตกลงกันค่าตัวมีแบบนั้นแบบนี้เสร็จแล้วตอนจะเดินทางไปเนี่ย ทางคุณหนุ่ยก็ก็แจ้งมาว่า ทางเจ้าภาพเนี่ยยังไม่ได้โอนตังขอให้ทางพี่เอเนี่ยช่วยออกก่อนค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วยาวไปก็คือพี่เอเนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยที่ตอนแรกเนี่ยก็ทางหนุ่ยก็ยังไม่ได้โอนเงินมา พี่เอคือภรรยาของพี่อีทฟลายนะครับซึ่ง
เป็นเป็นเป็นผู้จัดการของ
เป็นทำหน้าที่เป็นผู้จัดการของเราสามคนครับผม
ค่ะจริงๆแล้วทุกคนเลยอะค่ะทั้งกลุ่มเลยอะค่ะทั้งว่าศิลปินที่ขึ้นเวทีแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆที่ที่ที่ร่วมร่วมเดินทางไปกับเราด้วยอะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกก็เสียใจนะคะเพราะว่าทุกคนคือรักกันมากๆแล้วก็เหมือนครอบครัวเดียวกันก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็น่าจะน่าจะจบลงแล้วอะค่ะแล้วก็ เราก็เดินหน้ากันต่อไปอะค่ะ
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นบทเรียนนะ ซึ่งมันกระทบเวลาทำอะไรไปแล้วที่มันไม่ตรงไปตรงมา มันกระทบ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือกระทบกับชื่อเสียง ด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งน่าจะเป็นบทเรียนที่ใหญ่โตที่สุดสำหรับน้องแหละ ต่อไป การจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงคนอื่นด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยครับ มันทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปนะครับซึ่ง เราก็ทุ่มเทกันเต็มที่นะครับแต่ว่าพอเรากลับมาเนี่ยเราเริ่มได้ยินข่าวลือหลายอย่างนะครับอย่างเช่น เราเบี้ยวงาน อย่างเช่นพี่อีทเนี่ยโกงเงิน สองจุดหนึ่ง ล้าน อย่างเช่นผมเนี่ยขอไปเที่ยวขึ้นไปแจมเวทีและลงมาและเรียกร้องว่าจะต้องมีค่าตัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ยังค้างจ่ายอยู่นะครับก็เลยต้อง ต้องมาเจอเจรจาแล้วก็คุยตกลงกันซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางคุณหนุ่ยเนี่ยก็ เราก็ได้ตกลงกันแล้วในตัวเลขที่จะต้องคืนว่าจะคืนยังไงอะไรยังไงแล้วก็ในเรื่องของข่าวลือทุกอย่างที่เราได้ยินมาอย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เรามีการบันทึกถ่ายคลิปแล้วทางคุณหนุ่ยก็ยินยอมที่จะให้เราโพสต์คลิปแล้วก็ส่งให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เราก็เคลียร์กันจบแล้ว
ในส่วนที่ คือเงินทั้งหมดที่ที่โดน ที่ไม่ได้ค่าตัวค่ะ ตัวเลขตัวเลขทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ ของทุกคนเลยรวมกัน
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดมันเยอะ
มันค่อนข้างเยอะ
เยอะยิบย่อยมากนะครับเราแต่เราก็มารวบรวมกันที่ขออนุญาตพูดนะหนุ่ยนะครับเราก็มาตกลงกันเป็นตัวเลขกลมๆเป็น เก้าแสน บาทที่ยังค้างอยู่
ซึ่ง
มูลค่าที่ได้มาแล้วก็ประมาณ ล้านแปดกว่า
อันนี้คือรวม
เหลือเก้าแสนครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้คือรวมศิลปินทุกคนเลย
อันนี้คือรวบรวมทุกอย่างที่เหลืออยู่อะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่รวมในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เป็นค่ากินค่าอะไรนี่ยังไม่ได้คิดนะครับ
อันนี้ไม่ได้คิดใช่
ก็เป็นหลายเป็นแสนหลายแสนอยู่เหมือนกัน
ครับมันก็ยังมี
แต่นั้นไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
หมายความ
มียิบ
คือ
ว่าค่าใช้
ย่อย
รายละเอียด
จ่ายส่วนที่พวกพี่ๆออกกันเองนี่คือ
อะค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วที่ช่วยออกออกให้ด้วยอะไรเงี้ยคือทั้ง
ไม่ได้คืนเหรอคะหรือยังไง
คือจริงๆแล้วอ่ะ
ทีมเลย
จริงๆแล้วอย่างนี้ครับว่าเราก็ คุยกันว่าเราก็อยากให้มันจบไม่ได้อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อหรือว่าไปกันแบบไปกันไกลอะไรเงี้ยเราก็ตัดพวกประเด็นแบบยิบย่อยเราก็เอาออกไปอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วพวกผมแคทไปเนี่ย ก็มีการช่วยออกค่าใช้จ่ายให้กับทางพี่อีพีเอด้วยที่จริงๆแล้วพี่พี่เอเนี่ยเป็นคนที่รูดบัตรเป็นหลักนะครับ แต่ไอ้พวกยิบย่อยอะไรเงี้ยเราก็ตัดเป็นตัวเลขกลมที่ที่ เก้าแสน บาทครับ
วันนี้คือแจ้งความอะไรบ้างไหมคะมีคดีอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วครับมันก็มีเรื่องของการที่
ข้อหาอะไรบ้าง
จะต้องลงบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแจ้งไว้ก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องของอายุความนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตกลงกันแล้วนะครับทางหน่วยก็จะทยอยจ่ายคืน ซึ่งถ้าจ่ายคืนเนี่ยเราก็คงไม่ดำเนินคดีอะไรต่อ
หมายความว่าไม่มีการแจ้งดำเนินคดีอะไรเลยเหรอคะ
เรื่องของหมิ่นประมาทด้วย
อะไรนะครับ
วันนี้ไม่มีการแจ้ง
มันต้องแจ้งครับต้องแจ้งไว้ก่อน
ข้อหาอะไรบ้าง
เรื่องของหมิ่นประมาท
การที่ต้องแจ้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาท แล้วก็ทีนี้เนี่ย หมิ่นประมาทเนี่ยมันจะมีอายุความเพราะฉะนั้นต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน
ค่ะ
เก้าแสน บาทที่ต้องทยอยจ่ายคืนเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ภายในสามเดือน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจำเป็นต้องแจ้งไว้ก่อน
ค่ะก็คือมีหนึ่งข้อหาคือหมิ่นประมาท
ครับเรามีข้อหาอะไรบ้างครับ
มีหมิ่นประมาทเอ่อแล้วก็เอ่ออาจจะมีในเรื่องของข้อหาอื่น เรื่องของปลอมเอกสาร นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเอ่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอคุยกับพนักงานสอบสวนอีกทีว่าอาจจะมีเข้าองค์ประกอบความผิดไหมนะครับ
ปลอมเอกสารนี่คือคุณหนุ่ยเป็นคนปลอมเอกสารของทุกคนเหรอคะเป็นเอกสารอะไรเอ่ย
อ่าในเรื่องเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินและกันผมพูดแค่นี้นะครับ รายละเอียดอยู่ที่พนักงานสอบสวน นะครับ
เดี๋ยวก่อนขอสอบถามหน่อยฮะเอาเอาต้นเรื่องเลยเนี่ย ทางคุณหนุ่ยเป็นคนว่าจ้างทั้งสามท่านไปเล่นคอนเสิร์ตและมีการโกงเงินกันยังไงใช่ไหมที่มาของเรื่องอ่ะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าหนุ่ยเนี่ยก็คือเอาจริงๆก็เป็นน้องนะครับเป็น sound engineer ของพี่อีทฟลายของพี่กบแท็กซี่ของพี่โป่งหินเหล็กไฟของหลายๆคนนะครับ ซึ่งตอนที่เราตกลงที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ตกันเนี่ยเราก็คุยกันด้วยวาจานะครับตกลงกันค่าตัวมีแบบนั้นแบบนี้เสร็จแล้วตอนจะเดินทางไปเนี่ย ทางคุณหนุ่ยก็ก็แจ้งมาว่า ทางเจ้าภาพเนี่ยยังไม่ได้โอนตังขอให้ทางพี่เอเนี่ยช่วยออกก่อนค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วยาวไปก็คือพี่เอเนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโดยที่ตอนแรกเนี่ยก็ทางหนุ่ยก็ยังไม่ได้โอนเงินมา
พี่เอนี่คือใครเดี๋ยวคุณไม่เข้าใจ
พี่เอคือภรรยาของพี่อีทฟลายนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวคุณไม่
ซึ่ง
ตั้งแต่ต้นเลยครับ
เป็นเป็นเป็นผู้จัดการของ
เป็นทำหน้าที่เป็นผู้จัดการของเราสามคนครับผม
ซึ่งเอ่อเงินเตอร์ขอนิดนึงนะครับคือเงินทั้งหมดจริงๆแล้วรวบรวมทั้งหมดจากเจ้าภาพทุกที่ที่เราจะไปเนี่ย
ครับ
มันไม่พออยู่แล้วกับค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ทั้งหมดเพราะว่าเราจะเอาวงไปด้วยซึ่งจะมีสมาชิกเพิ่มในการเอาวงไปเนี่ยแน่นอนค่าใช้จ่ายไม่พอแล้วมาคุยกันกันหน่อยแล้วตอนแรกว่าโอเคไม่เป็นไรอยากพาน้องไปเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่มันจะเกินเท่าไหร่เนี่ยพี่วางเงินของพี่ไว้ค่าตัวครั้งนี้ห้าแสนบาท
ค่ะ
ห้าโชว์ เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จริงๆแล้วขอเสริมนิดนึงครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับตอนที่เอ่อเราเดินทางมันมีปัญหาในการบริหารจัดการซึ่งเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นความตั้งใจอะไรก็ว่ากันไปและก็ตอนที่เราจบทัวร์เนี่ย จริงๆแล้วเราก็เราก็ตัดใจหลายๆอย่างแล้วนะครับว่ามันจะต้องแบบจบแค่นี้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยพอมันมีเรื่องพวกข่าวลือนู่นนี่ที่ทำให้เราเสียหายเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องทำทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรครับ
ไปไปเล่นกี่วัน
เหตุผลที่ทุกคน
ไปเล่นกี่วันเอที่ตกลงกับคุณ
เรา
ห้าโชว์
หนุ่ย
ใช่ครับจริงๆแล้วเราไปกันเราไปกันตั้งแต่วันที่สิบสอง
กี่วันกี่
สิบสอง
อ่าและกี่บาท
นะครับ เอ่อตั้งแต่วันที่สิบสองเนี่ยถ้ารวมถึงวงกลับเนี่ยก็ประมาณวันที่ยี่สิบแปด
แบบ
นะครับสิงหา
บาทนะ
กี่บาทคือ
ราคาที่ว่าจ้างอ่ะ ค่าโชว์อ่ะห้ารอบ
ค่าโชว์ใช่ไหมครับเอ่อรวมแล้วทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทครับ
แล้วหนึ่งล้านสองแสนเนี่ยที่จ่ายไปล้านแปดมันค่าอะไรแล้วบวกเก้าแสนมันค่าอะไร
คือ คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันรวมหมดเลยเพราะพี่เอเนี่ยก็คือเป็นคนที่รูดบัตรตลอดนะครับเอ่อรูดบัตร
ค่ากินค่าอยู่
อืมค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทาง
ค่าเดินทาง
ของทุกคนตั๋วเครื่องบินของวง backup ด้วยซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของพี่เอรวมถึงตั๋วเครื่องบินของพี่ปูกับแจนจังด้วยอย่างเงี้ยครับ พี่เอก็เป็นคนรูดบัตรไป
สรุปแล้ววันนี้ก็คือเจรจายอมความกันได้
นะครับ ครับ
ในเรื่องของที่มีปัญหาการค่าใช้จ่าย
ครับ
นะเพียงแต่ว่าลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ต้อง
ค่ะ
ชดใช้กันครับ
ต้องมีลงบันทึกประจำวันแล้วก็ต้องแจ้งความด้วยในเรื่องของหมิ่นประมาทใช่
แจ้งความ
อ่าใน
ใช่ครับ
ไหมครับพี่บอม
ในในส่วนของในส่วนของคุณหนุ่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คุณหนุ่ยเองยอมรับไหมในส่วนที่มีการเจรจาวันนี้
ครับยอมรับครับ แล้วก็ขอโทษ พี่ๆขอโทษพี่ๆศิลปินทุกคนครับ แล้วก็ ขอขอโทษแม่เอครับ ที่ช่วย support ผมทุกอย่าง แล้วก็ข่าวลือที่มันไป ทำให้พี่ๆเขาเสียหาย อันนี้ผมขอยอมรับไว้เองทั้งหมด และสิ่งที่ผิดพลาดทั้งหมด เพราะว่าสารตั้งต้นมันเริ่มมาจากผม แล้วก็พี่ๆเขาไปมีแต่ช่วยเหลือ และข่าวที่พี่อีทบอกว่าไปเบี้ยวคอนเสิร์ตไม่เป็นความจริงครับ พี่อีทขึ้นทุกคอนเสิร์ต แล้วก็พี่แคทพี่เตอร์ก็ขึ้นทุกคอนเสิร์ต และที่ข่าวที่บอกว่าพี่เตอร์ไปแจมหรือไปอะไรไม่เป็นความจริงครับ คือพี่เตอร์ก็อยู่ในทีมงานทั้งหมด แล้วมีแต่พวกพี่ๆช่วยเหลือทั้งหมด แม้กระทั่งพี่เจพี่สิทธิ์พี่นุ้ย ทุกคนพี่กบพี่ต้อมก็มาช่วย แล้วพี่กบพี่ต้อมก็จ่ายเงินฟักตังไปเองกันทั้งหมด เพื่อไปช่วยน้อง แล้วก็ไปช่วยทำ backstage ต่างๆ ให้งานมัน ไปได้ด้วยดีครับ อันนี้ผมขอกราบขอโทษโทษพี่ๆด้วยครับ
อันนี้คือรู้จักกันเป็นอย่างดีทำไมถึงกล้าทำอะคะ
ไหนๆแล้ว หนุ่ย
คือทำยังไงครับ
ทำไมถึงกล้าทำกับพี่เขาแบบ
คือ ผม ผมขอนำรับไว้เองทั้งหมดดีกว่าครับ ผมขอทุกอย่างที่มันผิดพลาดมันเกิดจากที่ตัวผมครับ
แล้วแล้วไอ้เก้าแสนสัญญาว่าจะจ่ายในกี่วัน
อันนี้คุยกับพี่เขาแล้วครับตกลงกับพี่ไว้แล้วครับ
ประมาณประมาณ
อันนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อนครับ
อันนี้เหตุผลที่เรา
เอ่อ พี่ว่าหนุ่ยไหนๆแล้วก็เอ่อ ขอโทษทางเจ้าภาพที่เมืองนอกด้วย
ครับ แล้วก็
ที่เกิดความวุ่นวายเข้าใจผิด
เจ้าภาพ เจ้าภาพทั้งห้าประเทศ เอ่อที่เกิดความวุ่นวาย แล้วก็ สื่อสารในสิ่งต่างๆ ที่มันมีปัญหาทำให้พวกพี่ๆทุกข์ใจหรืออะไรแล้วแต่ผมขอกราบน้อมรับไว้คนเดียวครับ
เมื่อกี้เห็นมีการอัดคลิปสารภาพข้างในด้วย อันนี้คือใช้เพื่อการอะไรอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับมันจะมีในเรื่องของแต่ละประเด็นที่มันเป็นข่าวลือมานะครับที่
คือ
ทางเราศิลปินเนี่ย มีความรู้สึกว่าเราต้องแก้เพราะมันเสียชื่อเสียงก็เลยขออนุญาตทางคุณหนุ่ยว่าเราต้องถ่ายคลิปเพื่อแก้ข่าวเพื่อส่งให้เจ้าภาพดูด้วยมันจะมีการขอโทษเจ้าภาพด้วยมีการอธิบายรายละเอียดอะไรเงี้ยครับ ในพวกข่าวลือที่มันเกิดขึ้น
ค่ะซึ่งซึ่งตัวคลิปนี้คุณหนุ่ยจะโพสต์ที่ไหนอะไรยังไง
นะครับ ก็เดี๋ยวขอของเราเนี่ยของศิลปินเองเนี่ยเราขออนุญาตไปแล้วแล้วก็อนุญาตทางคุณหนุ่ยอนุญาตแล้วว่าเราจะโพสต์กันของหนุ่ยก็จะโพสต์ของหนุ่ยด้วยใช่ไหมครับเพื่อความชัดเจนแล้วก็เพื่อแก้เพื่อแก้ข่าวที่มันเกิดขึ้นครับ
พี่แคทฮะพูดถึงเราก็ได้รับผลกระทบด้วยจากเหตุการณ์นี้เป็นไงบ้างฮะเรารู้สึก
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วทุกคนเลยอะค่ะทั้งกลุ่มเลยอะค่ะทั้งว่าศิลปินที่ขึ้นเวทีแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆที่ที่ที่ร่วมร่วมเดินทางไปกับเราด้วยอะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกก็เสียใจนะคะเพราะว่าทุกคนคือรักกันมากๆแล้วก็เหมือนครอบครัวเดียวกันก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็น่าจะน่าจะจบลงแล้วอะค่ะแล้วก็ เราก็เดินหน้ากันต่อไปอะค่ะ
ก็คือเรียกว่าถ้ามีการชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่างครบก็คือไม่มีการติดใจเอาความใดๆแล้ว
ก็ไม่ ก็ก็ไม่ติดใจแล้วค่ะ
คุณหนุ่ยคะเงินเก้าแสนที่ต้องชดใช้อ่ะ
ค่ะ
มีช่องทางตัวเองหรือยังว่าจะหาจากไหนมาคืนพี่ๆเขาอ่ะ
มีนะครับ
มีแล้ว
มี
ก็คือมั่นใจว่าหาได้แน่นอน
ครับ
ในกรณีที่หาไม่ได้ไม่ทันนะคะยังไงต่อ
ก็ต้องไปคุยกับพี่เขาอะครับ
หมายถึงขอต่อรองใหม่อะไรเงี้ยเหรอคะยืดเวลาออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไงก็ต้องหาให้ได้ครับ ถ้ารู้ผู้ชายก็ต้องหาให้ได้
หมายถึงค่าค่าบัตรอะไรที่ได้มาจากนั้นมันมันพอพอในการจ่าย
บัตรอะไร
ค่าบัตร
ผมคิดว่าเราจัดคอนเสิร์ต
ต้องบอกว่าหนุ่ยหนุ่ยเป็นโบรกเกอร์นะครับก็มีมีอยู่งานเดียวที่เป็นผู้ร่วมจัดนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางคุณหนุ่ยโดยตรงครับ
คุณหนุ่ยเคยทำกับคนอื่นไหมนอกเหนือจากสามศิลปินนี้แล้วเนี่ย
ไม่เคย ไม่เคย
อาศัยอาศัยความสนิทสนมทำหรือว่าไง
อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจทำครับ มันคือความผิดพลาดในการที่ว่าการ manage ค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยที่มันผิดพลาด แล้วตัวผมก็อาจจะไปเผลอไปพูดอะไรกับใครอย่างเงี้ยพูดในสิ่งที่ดีมั่งไม่ดีบ้างแต่ก็มีคนไปต่อยอด แต่ผมก็บอกแล้วว่าสารตั้งต้นมันมาจากผมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรับยอมรับไปคนเดียว
ความผิดพลาดในการ manage หมายความว่าเรายังไงอะคะ
manage ค่าใช้จ่ายต่างๆครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ในการคำนวณซึ่งพี่ๆเขามีประสบการณ์เขาก็รู้อยู่แล้วอย่างพี่อีทเขาก็รู้อยู่แล้วเขาเลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยกันเดี๋ยวพี่ช่วยแล้วพี่อีทก็ยอมเสียสละค่าตัวตัวเองมาให้น้องๆเพื่อได้ไปทั้งวงผมไม่เคยทำแบบเป็นทั้งวงไป แค่นั้นครับ
แล้วด้วยเหตุผล ที่พี่ทั้งสามท่าน ที่เข้าใจไปตามที่คุณ
คือจริงๆแล้วก็เข้าใจเราพยายามแนะนำและช่วยอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับอย่างเช่น เรื่องการเดินทางตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเรารู้กันอยู่ล่วงหน้าเป็นเดือนเป็นเดือนๆอยู่แล้วว่าเราจะต้องเดินทางคือถ้าจองตั๋วตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยราคามันก็หนึ่งราคาถ้าไปจองแบบสองวันก่อนเดินทางเนี่ยมันก็ขึ้นสองเท่าสามเท่ายังไงค่าใช้จ่ายมันก็บานปลายอันนี้ก็คือรวมถึงที่พักด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็เราก็พยายามแนะนำแต่แรกแล้วแต่ก็ก็เชื่อหนุ่ยแหละครับว่ามันหลายๆอย่างมันก็คือเป็นเรื่องของการผิดพลาดทางการ manage นะครับที่ทำให้บานปลายเพียงแต่ว่าวิธีการที่จะสื่อสารกับเราต่อหน้างานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ทั่วถึงนะครับไม่ครบถ้วน ในเรื่องของการสื่อสารกับทางเจ้าภาพเนี่ยมันก็มีมันก็มีการทำให้เข้าใจกันผิดระหว่างทางศิลปินกับเจ้าภาพด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมีหลายเรื่องที่จะต้องเคลียร์วันนี้ ครับ
จากนี้ไปต้องระมัดระวังในการรับงานการรับงานโดยเฉพาะการ
คือ
การจ่าย
เอาเอาจริงๆก็คือก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆคนนะครับ จากนี้ไปก็คงต้องทำงานให้มันรอบคอบขึ้นความสนิทสนมอะไรเงี้ยมันก็เรื่องนึงแต่ว่าในเรื่องของทางการมันก็ต้องเรียบร้อย ครับ
เพราะว่าปกติแล้วเวลาจ้างเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะเรามีการกฎกติกาในการจ่ายตัว มีสัญญาไหมหรือว่า
จริงๆแล้วหลักหลักๆเนี่ยก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยคือพวกเราก็จะต้องได้รับค่าตัวได้รับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนที่จะเดินทางไปซะด้วยซ้ำ
ระบบปกติใช่เจ้าภาพเขาจะจ่ายให้ครบถ้วนก่อนเดินทางด้วยซ้ำ
แต่ว่าเคสนี้คือไม่ได้จ่าย
ก็ก็คือเจ้าภาพเจ้าภาพนี่ก็ติดต่อทางทีมศิลปินกันมาบอกว่าเขาก็โอนทุกอย่างก่อนเดินทางแล้วนะอะไรเงี้ยส่วนหนุ่ยก็บอกว่าอาจจะไม่ครบถ้วนสำหรับบางเจ้า ก็ก็แล้วแต่เพราะตอนนี้เราก็เราก็ได้ตกลงแล้วก็จบกันแล้วครับ
ค่ะ
พี่ปีเตอร์ค่ะอย่างนี้แบบถ้าถ้าเป็นเราเป็นค่าตั๋วแรงๆว่ามันเป็นการโกงมันก็อาจจะไม่ใช่โกงแล้วมันเป็นความผิดพลาดในการจัดการมากกว่า
คือเอาจริงๆอ่ะตอนแรกมาเนี่ยเอ่อ
โกงที่พูดว่าโกงเพราะน้องไปก๊อปปี้เอกสาร
อ่า
แล้วส่งให้ลูกค้าดู
ใช่
อันเนี้ยคือมันก็เลยเป็นคำว่าโกง
ดูเหมือน
สองจุดหนึ่ง ล้าน
ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ใช่ สองจุดหนึ่ง ล้านจากที่น้องโอนมาให้แต่น้องไปก๊อปปี้เอกสารให้มันเป็น สองจุดหนึ่ง ล้าน
ค่ะ
แล้วไปส่งให้ทั่วเลยทั้งลูกค้าและนักดนตรีทั้งโบรกเกอร์ในเมืองไทยอะไรต่างๆว่าพี่ๆศิลปินโกงอันเนี้ยมันเสียหายค่ะแล้วเสียหายมากด้วยซึ่งพี่เขาช่วยทุกอย่าง
อ่า
แต่ทำแบบนี้แล้วก็ไป ข่าวอีกหนึ่งข่าวก็คือพี่ไม่ขึ้นคอนเสิร์ต
อ่า
อีกซึ่งในความเป็นจริงเขาต้องออกเงินเองทุกบาททุกสตางค์เพื่อขึ้นคอนเสิร์ตให้ครบห้าประเทศโดยที่น้องไม่ได้จ่ายเลยสักสลึง
ค่ะ
มันเสียหายสองอย่าง ถ้ามันไม่ได้มีเหตุตรงนี้มันจะไม่มีข่าวเลยแค่นั้นเลยค่ะ
ที่แล้วทุกคนยังไว้ใจเชื่อใจเขาอยู่ได้ไหมคะเพราะว่าก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครั้งนี้น่าจะแบบ สามารถเชื่อใจกันได้ต่อไปไหม
พี่ใหญ่
ได้ได้ได้ อ่ะพี่อีท สามารถเชื่อใจไว้ใจกันได้ต่อไปไหมคะ
ซึ่งผมก็บอกกับน้องนะครับว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นบทเรียนนะซึ่งมันกระทบเวลาทำอะไรไปแล้วที่มันไม่ตรงไปตรงมามันกระทบแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือกระทบกับชื่อเสียง
ค่ะ
ด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นบทเรียนที่ใหญ่โตที่สุดสำหรับน้องแหละ
ค่ะ
ต่อไป การจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงคนอื่นด้วย
อ่า
แล้วผมก็ยังยืนยันความตรงไปตรงมาไม่ว่าใครนะครับที่มาคบกับผมในครอบครัวผมทั้งหมดเนี่ยผมยืนยันเลยว่าเป็นน้องเป็นพี่กันขอความเที่ยงตรงเท่านั้นกับผม
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ถือว่าถือว่าเออ อันนี้ก็เป็นบทเรียนแหละเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนที่ทุกคนต้องปรับตัวเพราะว่าเมื่อมันเกิดเรื่องมันเป็นข่าวมาแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะพวกเราไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับ
ชื่อเสียงที่เสียไปเราคิดว่าน่าจะ กอบกู้คืนมาได้ใช่ไหมคะ
แค่ แค่คิดว่าวันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ
อืม
ที่ยังรอข่าวอยู่
ค่ะ
ก็ให้เจ้าภาพเข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแล้วให้คนที่ขอบคุณหลายๆคนที่เป็นห่วงกับข่าวเรื่องนี้ว่าอย่างยาวนานมากเลยว่ามันจะจบลงยังไงอะไรเงี้ยที่ คอยติดตามข่าวเราเป็นห่วงพวกเรานี่ต้องขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องในเมืองไทยทุกคนแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วยโทรกันมาเยอะแยะมากมายนะครับก็ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากก็อันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายด้วยแล้วก็เป็นกระบวนการที่จะต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆก็เราอัดคลิปไว้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ อืม เห็นจะบวช
เห็นว่าจะบวช
คุณหนุ่ยจะบวช
ครับ
อันนี้บวชเพื่อการใดเอ่ย
คือเป็นการขอขมาด้วยครับ
อ่า
แล้วก็ บวชเพื่ออยากเริ่มชีวิตใหม่
อ่า
อะไรที่มันไม่ดีก็ขอ กราบขออภัยทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ขอที่สำคัญคือ ขอโทษพวกพี่ๆเขาที่ว่าทำพี่เขาเสียชื่อเสียง
อ่า
ทุกเรื่อง อะไรแล้วแต่ผมขอขอกราบขอขอโทษไว้ณที่นี้ครับ
ไม่กล้าทำอีกแล้วเนาะ
เข็ดจนตายครับ
แล้วบวชที่พี่จะบวชหลังจากใช้หนี้หมดแล้วใช้ใช้เงินที่ต้องหาเงินมาชดเชยหมดแล้วหรือว่ายังไง
บวชก่อนเลยครับ
อ๋อบวชก่อน
ครับ
บวชก่อนค่อยมาจัดการเรื่อง
ครับก็บวชด้วยจัดการไปด้วยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ Nine Entertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ